คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับขุนหาญไกรศิริภพบ๊อกซิ่งยิมเจอกับศิวราชวรินธิดาพิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์ครับยาดองเหล้าตรา9เหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมรถกระบะมิตซูบิชิไททันพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดและน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับจิ้มกับอะไรก็อร่อยขอบพระคุณน้ำจิ้มดาบรันสาร
โอ้โห
โอ้ย
เต็มคาราเบลเลยครับก้านคอนะครับเต็มเต็ม
โอ้นี่ครับ
โอ้โหแต่ว่าเต็มปลายคางจริงๆเต็มก้านคอเลยนะครับทีเดียวนี่กรรมการยุติการชกเลยครับคู่นี้
โอ้
โอ้โห เรียกว่าจะเดินเข้ามาเตะซ้ายต่อยซ้ายเลยครับมือตกนิดเดียวนี่โดนเลยครับ
ครับรับพิเศษจากแอนตาซินด้วยนะครับสำหรับศิวราชวรินธิดาครับผู้ชนะน็อกในยกที่2เดี๋ยวดูจังหวะ replay ภาพช้า ชัดๆเลยครับ นี่มาเก่งด้วยรับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินไปด้วยนะครับเตะก้านคอโอ้โหดูครับ ขอบคุณทีมงาน True4U ช่อง 24 นะครับจังหวะภาพช้านี่แหละครับโอ้โหการหล่นครับพี่อาลี โอ้โหดูครับเรียบร้อยเลยครับ มานี่ครับ เด็ดขาดไม่ต้องซ้ำเลยครับโอ้โห นี่ครับโอ้โห นี่ครับ แอนตาซิน ได้ทันทีเลยครับ 10,000 บาทจากแอนตาซินนะครับน็อกยกที่2ครับ